สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับลียองจืดกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีข่าวสารดีๆมาฝากอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Nissan Kicks e-Power สองพันยี่สิบหก ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการเปิดตัวที่ประเทศไทยในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะเห็นรูปร่างหน้าตาดีไซน์การออกแบบ รวมไปถึงอุปกรณ์และการตกแต่งภายในได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่ง Nissan Kicks e-Power สองพันยี่สิบหก นี้จะมาพร้อมกับบอดี้แบบใหม่ ดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และดีไซน์ที่เป็นเหลี่ยมเป็นสัน เป็นทรงกล่องมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ดูแข็งแรง มั่นคง บึกบึน ทะมัดทะแมง และที่แน่นอน มันดูแพงมากยิ่งขึ้น Nissan Kicks e-Power สองพันยี่สิบหก มาในแพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอฟ บี เอช เอส มาถึงตรงนี้หลายๆท่านอาจจะงงว่า เอ๊ะ แพลตฟอร์มมันคืออะไร แน่นอนครับ ผมเคยทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับแพลตฟอร์มเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถแตะที่ลิงก์ข้างบนนี้ แล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง เพียงแค่ค้นหาคลิปที่เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม แต่อย่าเพิ่งแตะเข้าไปดูนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วก็ย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับ นอกจากจะได้บอดี้ใหม่แล้ว Nissan Kicks สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมกับขุมพลังใหม่ ที่มีชื่อว่า e-Power สามจุดศูนย์ ที่ได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาให้เหนือกว่า e-Power สองจุดศูนย์ ส่งผลให้ e-Power สามจุดศูนย์ เหนือกว่า e-Power สองจุดศูนย์ อย่างชัดเจน ผมขออนุญาตเท้าความไปถึงระบบ e-Power ของ Nissan Kicks ก่อนนะครับ ระบบ e-Power ของ Nissan จะแตกต่างจากระบบ Hybrid Plug-in Hybrid อี อาร์ อี วี อี เอช อี วี รวมไปถึง อี วี อย่างชัดเจน เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมจะไม่ใช้ศัพท์ทางวิชาการหรือศัพท์ทางเทคนิค แต่จะอธิบายแบบบ้านๆให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ สำหรับบางท่านที่อาจจะไม่มีความรู้ในเชิงช่างหรือเชิงเทคโนโลยีนะครับ หลักการทำงานของ e-Power ก็คือ ระบบนี้จะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบนี้จะใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นแล้ว feeling การขับขี่มันคือ อี วี ดีๆ นี่เองนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Plug-in Hybrid หรือ Hybrid ตรงที่สองระบบนั้น เขาจะมีระบบการส่งกำลังจากเครื่องยนต์ไปช่วยขับเคลื่อนล้อด้วยในบางกรณีนะครับ แต่ในส่วนของ e-Power จะไม่มีเลย เครื่องยนต์ของระบบมีหน้าที่แค่ปั่นไฟแล้วก็ บายพาส หรือว่าส่งตรงไปที่ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนแบบ ร้อยเปอ ปอร์เซ็นต์ ส่วนกระแสไฟที่เหลือจากการปั่นไฟของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะถูกส่งไปยังแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของระบบ e-power ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากก็ได้ เพียงแค่ สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์อาว ก็สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอแล้ว เนื่องจากว่าเครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นไฟแล้วก็ส่งตรงไปสู่มอเตอร์โดยตรง แบตเตอรี่ของระบบทำหน้าที่เพียงแค่
ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าในระยะทางสั้นๆ และ
ป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าไปเพิ่มในกรณีที่ต้องการออกตัวอย่างเร่งด่วนขึ้นทางชัน หรือว่าต้องการเรียกพละกำลังอย่างกระทันหันแค่นั้นเอง รวมไปถึงทำหน้าที่จ่ายไฟป้อนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ภายในรถนะครับ เช่นแอร์เป็นต้นนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถจอดรถนอนได้โดยที่ไม่ต้องติดเครื่อง โดยที่เครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์เนี่ยก็ยังคงทำงานอยู่ เพราะว่าใช้แบตเตอรี่ของระบบ e-power นั่นเองแต่ด้วยข้อจำกัดของเทคโนโลยี e-power สองจุดศูนย์ ยังคงมีอยู่ ทางนิสสันจึงได้ทำการพัฒนาเทคโนโลยี e-power สามจุดศูนย์ เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของรุ่นเดิม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ระบบ e-power รุ่นเดิมใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร แบบ สาม สูบ ซึ่งกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยมันอาจจะน้อยไปหน่อย ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราต้องการขึ้นเขาที่มีความสูงชันเป็นระยะเวลานานๆ อย่างเช่นขึ้นภูทับเบิก เดินทางไปเชียงใหม่เป็นต้นนะครับ ยิ่งมีผู้โดยสารเต็มคันรถ หรือว่ามีสัมภาระเต็มรถอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้รถอ่ะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น มอเตอร์ต้องการพลังงานเพิ่มมากขึ้น และยิ่งแบตเตอรี่มีขนาดเล็กแล้วด้วยนะครับ ยิ่งอาศัยอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วนะครับ พระเอกของระบบนี้ก็คือเครื่องยนต์ที่ทำหน้าที่ปั่นไฟตลอดเวลา ยิ่งมอเตอร์ต้องการกระแสไฟฟ้ามากขึ้นเท่าไหร่ เครื่องยนต์ก็ยิ่งต้องทำหน้าที่ปั่นไฟมากขึ้นเท่านั้น นั่นคือข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยีของ e-power สองจุดศูนย์ ก็คือยิ่งใช้พละกำลังมากขึ้นเท่าไหร่ ความสิ้นเปลืองก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นเองครับ เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดด้านนี้นะครับ ทางนิสสันจึงได้ทำการปรับปรุงหลายๆส่วนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องยนต์ได้ทำการปรับปรุงเครื่องยนต์ตัวใหม่ นั่นก็คือเครื่องยนต์จาก หนึ่งจุดสาม เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ยังไม่พอ นิสสันได้มีการใส่เทอร์โบชาร์จตัวใหญ่เข้าไป เพื่อช่วยให้เครื่องยนต์ตัวใหม่นี้มีกำลังมากขึ้นในรอบต่ำ ดังนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ เครื่องยนต์ตัวใหม่จะมีพลังมากขึ้นในรอบต่ำ ส่งผลให้ e-power สามจุดศูนย์ สามารถทำงานได้ที่รอบต่ำลง และมีกำลังเพิ่มมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ได้รับการปรับปรุงก็คือมอเตอร์ขับเคลื่อนมีขนาดที่มีพละกำลังมากขึ้น มีแรงม้าเพิ่มขึ้น แรงบิดสูงขึ้น ส่งผลให้ขับสนุกมากยิ่งขึ้น แต่กินน้ำมันน้อยลง สิ่งที่เราจะได้รับจาก Nissan Kicks e-Power สามจุดศูนย์ ก็คือ รถยนต์มีกำลังมากถึง สองร้อย แรงม้า ขับสนุกไม่ต้องรอรอบ เนื่องจากว่าเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องรอชาร์จ ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จ เพียงแค่เติมน้ำมันแล้วไปต่อ เพราะว่ามีเครื่องปั่นไฟอยู่ในตัว อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของ Nissan Kicks e-Power สามจุดศูนย์ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร อาจจะยังคงสูงกว่า อี วี บ้างในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตร แต่สิ่งที่ได้มาก็คือความสะดวก เพราะไม่ต้องรอชาร์จนั่นเอง และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือแบตเตอรี่มีขนาดที่เล็กมากๆ ดังนั้นแล้วค่าใช้จ่ายในการดูแลหรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาจจะสบายกระเป๋ามากกว่ารถยนต์ อี วี นั่นเอง ผมขอฝากคลิปดีๆอีกทั้งหมดหลายคลิปเลยนะครับ แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับ หากเพื่อนๆต้องการแชร์ประสบการณ์ อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ